วิธีเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ ก็เตรียมอ่างแบบนี้นะครับ จะทำเองหรือว่าจะซื้อเป็นวงส้วม ขนาดนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับ ต่อไปก็เป็นออกซิเจนครับ จำเป็นมากครับสำหรับเลี้ยงกุ้งที่หนาแน่นก็ต้องใช้ออกซิเจนครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์ครับ ผมจะใช้ตัวนี้เฉพาะเวลากลางคืนครับ ใช้กับแบตเตอรี่ครับ เพราะว่าบ้านผมไม่มีไฟเลยต้องประหยัดแบตนิดนึงครับ แล้วก็ผมก็จะมีปั๊มออกซิเจนอีกตัวหนึ่งช่วยนะครับ เป็นตัวใหญ่ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแผง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ครับ ต่อกับปั๊มออกซิเจน ตัวนี้ครับ หนึ่งร้อย วัตต์ อันนี้ถ้าแดดมาปุ๊บก็ติดทันทีครับ ก็จะเปิดทั้งวันก็ได้ครับ หรือจะเปิดเป็นครั้งคราวก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกครับผม แล้วก็น้ำหมักชีวภาพครับ อันนี้จะเป็นถังน้ำหมัก อันนี้ผมหมักจากต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็จำเป็นครับ สำหรับใส่บ่อเลี้ยงของของผมบำบัดน้ำก็ สาม เดือน สี่ เดือนไม่ต้องถ่ายน้ำเลยครับ ใส่แต่น้ำหมักอันนี้ช่วยนะครับ ส่วนอ่างปูนที่ทำเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครับ ผมบ่อใหญ่ใส่สองขวดครับ ถ้าเป็นวงส้วมก็ใส่ขวดเดียวครับ แช่ทิ้งเอาไว้เลยครับ เจ็ด วัน